بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาบารมีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับในเรื่องของความสุขความสำเร็จอันเป็นสิ่งที่เราทุกคนแสวงหาและสิ่งที่เราต้องการถ้าถามคนร้อยคนว่าสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคืออะไรฮะคำตอบมันจะเหมือนกันพี่น้องครับก็คือความสุขความสำเร็จประเด็นคือแล้วเราจะทำยังไงครับที่จะทำให้เราสำเร็จแล้วก็สุขสุขแล้วก็มีความสำเร็จมันจึงเป็นประเด็นที่มีความยิ่งใหญ่มีความท้าทายท่านครับ เราทุกคนมนุษย์เรานะฮะไม่ว่าจะเป็นความสุขความสำเร็จในเรื่องของดุนยาหรือในเรื่องของอาคิเราะห์มันมีหลักการหนึ่งที่เหมือนกันพี่น้องครับจะมีหนึ่งที่เป็นจิ๊กซอว์เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คนคนหนึ่งนั้น มีความสุขและประสบความสำเร็จ ครับนั่นคืออะไรฮะ นั่นคือความรักในสิ่งที่ทำรักในสิ่งที่ทำพี่น้องความรักความรักจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คนคนนั้นประสบความสุขในความสำเร็จ น้องครับก่อนที่จะเข้าในเรื่องราวเนี่ยจะให้เราเข้าใจในประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะ อาจจะหลงประเด็นกันจริงๆแล้วพี่น้องครับ ความสุขเนี่ย ไม่ได้เกิดจากความสำเร็จนะพี่น้องครับหลายคนจะเอาความสุขไป วางไว้ที่ความสำเร็จไม่ใช่พี่น้องครับ คิดแบบนี้แล้วมันจะทำให้หลายๆคนนั้นไปไม่ถึงความสุข ครับจะไปเชียงใหม่ความสุขอยู่ที่เชียงใหม่โดยที่กว่าจะถึงเชียงใหม่กว่าจะถึงเชียงใหม่ไม่มีความสุขเลย ครับกว่าจะไปอาคิเราะห์กว่าจะไปถึงอาคิเราะห์คิดว่าความอาคิเราะห์แค่มีความสุขโดยที่ในดุนยานี้ไม่ได้มีความสุขเลยมันไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ใช่พี่น้องครับแต่ความสำคัญคืออะไรฮะความสำคัญคือ ความสุขนั้นเริ่มความสำเร็จนั้นเกิดขึ้น จากการที่เรามีชีวิตแบบมีความสุขความสำเร็จ เกิดขึ้นมาจากการที่เรามีความสุขหมายความว่าไงครับหมายความว่าการที่จะไปเจอความสำเร็จได้มันต้องมีมีความสุขก่อน นะครับจะไปจะไปเจอความสำเร็จได้ต้องมีความสุขก่อน จะได้สวรรค์ในอาคิเราะห์จะต้องมีสวรรค์ในดุนยานี้ก่อน เป็นนะครับโดยที่เราไม่ต้องคำนึงว่าปัจจัยข้างนอกนั้นเป็นอย่างไร นะครับเพราะว่าความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้อิสลามเรามาให้หลักธรรมคำสอนการศรัทธาความเชื่อมั่นในความคิดหลักปฏิบัติที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขนะครับก่อนที่จะไปเจอความสำเร็จมีความสุขในโลกดุนยานี้ก่อนที่จะไปอาคิเราะห์ปราชญ์ท่านหนึ่งพี่น้องครับท่านอิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวว่าใครก็ตามที่ไม่สามารถสัมผัสกับความสุขในดุนยานี้ได้ก็อย่าคาดหวังเลยว่าจะได้ความสุขในอาคิเราะห์ นั่นคือประเด็นที่มีความสำคัญจริงอยู่พี่น้องครับหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัดดุนยาซิจนุลมุมินีนดุนยานั้นเป็นเป็นคุกเป็นตารางของผู้ที่ศรัทธานั่นใช่ฮะเป็นปัจจัยภายนอกปัจจัยภายนอกข้อจำกัดหลักธรรมคำสอนการเป็นการอยู่จะกิน จะใช้ในชีวิตเรานั้นมีข้อจำกัดแต่สิ่งนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่มาขัดขวางที่จะทำให้ผมและท่านผู้ที่ศรัทธาทุกคนประสบความสำเร็จเพราะอะไรฮะเพราะอะไรเพราะเรามีหลักธรรมคำสอนพี่น้องครับหลักธรรมคำสอนที่ที่มีพลังมีแรงบันดาลใจ ให้สิ่งดีงามให้เกิดขึ้นกับเราให้เราได้รับความสุขก่อนที่จะประสบความสำเร็จนั่นคือการอีหม่านการศรัทธาหรือเตาฮีดและหนึ่งในเตาฮีดหนึ่งในจิ๊กซอว์เตาฮีดการศรัทธา ในสิ่งที่อยู่ในลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือเราต้องใส่มะฮับบะห์ใส่ความรักเข้าไปความรักในลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ความรักในอัลลอฮ์นั่นคือความรักในอิบาดะห์ในสิ่งที่เราจะไป หลายคนสังเกตเห็นไหมครับว่าเราละหมาด <coughs> ละหมาดแล้วเรามีความทุกข์ละหมาดมันมีความอึดอัดละหมาดมีความเบื่อหน่ายละหมาดคือเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ที่สร้างความอึดอัดให้กับเราหลายๆคนเห็นไหมครับซึ่งต่างกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับท่านบิลาลบอกว่า กุมอัสศอลา ยาบิลาลอาริฮนาบิฮายาบิลาลบิลาลขึ้นไปกอมัดละหมาด เพราะว่าการละหมาดนั้นจะทำให้ฉันได้มีความสุขด้วยกับการละหมาดทำให้ฉันมีความสุข ท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวไว้เช่นเดียวกันพี่น้องครับยุอิลัตกุรเราะตุอัยนีบิศศอลาห์ ฉันจะมีความสุขอยู่กับการละหมาดตาความสุขของฉันตาจาตาจาตาใจ ครับ สิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขนั่นคือการละหมาดนะครับพี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดและมีความสุข ครับมีความสุขด้วยการละหมาดเรื่องละหมาดแล้วมีความสุข ครับละหมาดเป็นกุญแจสำคัญทำให้เราได้ไปสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละหมาดเป็นสื่อเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่สำคัญที่ทำให้เราได้มีความสุข นั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะได้ใช้การละหมาดนี้เองใช้การละหมาดนี้เองนั้นทำให้ท่านมีความสุขแล้ว มีความสุขแล้วเมื่อละหมาดแล้วยิ่งมีความสุขละหมาดแล้วมีความสุขได้ทำความดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีความสุขนั่นจึงประเด็นที่มีความสำคัญแยกแยะสัมผัสตัวเราฮะละหมาดในวันนี้เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่วัดระดับความสมบูรณ์แบบของอีหม่านเรา เราละหมาด ถามว่าเราเจอละหมาดเจอความสุขในละหมาดไหมครับเจอความลึกซึ้งความอิ่มเอิบ ครับความอ่อนความหวานหอมในละหมาดบ้างหรือยัง หรือในการอิบาดะห์ในการทำความดีใดๆก็ตามมีคนมาขอซอดาเกาะห์เรา ครับเราให้ซอดาเกาะห์เข้าไป ครับถามว่าเรามีความสุขไหมหรือเรามีความเครียดที่ให้ซอดาเกาะห์เข้าไปมีความห่วงมีความ มีความมีความตระหนี่ทีเหนียวในการที่จะเก็บสิ่งนั้นไว้ การที่เราทำทำบุญกับองค์กรกับการกุศลวะกัฟถามแล้วทำแล้วเรามีความสุขไหมพี่น้องครับ นะฮะนั่นในทุกอิบาดะห์ที่เราทำนะครับสิ่งที่จะเติมให้สิ่งที่เราทำนั้นได้มีความสุขเราสามารถที่จะพบเจอความสุขก่อนที่จะประสบความสำเร็จ นะครับนั่นก็คือการใส่ฮุบนะครับความรักในสิ่งนั้นๆความรักในอิบาดะห์นั้นๆพี่น้องครับต้องใส่ความรักไปให้ได้นะครับพูดได้ง่ายพี่น้องครับก็คือหลักใหญ่สำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องต่างๆนั้นในชีวิตเราคือใส่ความรักเข้าไปพี่น้องครับโดยเฉพาะความรักที่มีกับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นประเด็นที่มีความสำคัญพี่น้องครับในอัลกุรอานซูเราะห์ซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสกับเราท่านทั้งหลายครับว่ามินันนาซิมัยยัตตะคิซุวะมินันนาซิมัยยัตตะคิซุมินดูนิลลาฮิอันดาดัน ยุฮิบบูนะฮุมกะฮุบบิลลาห์วัลลซีนะอามานูอะชัดดุฮุบบันลิลลาห์ คนบางคนนั้นครับเขายึดเอาความรักที่มีกับโลกดุนยาเนี่ยความรักที่มีกับเจ้าอื่นที่นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้เหมือนกับความรักในในในพระเจ้าในอัลลอฮฺ คนหลายๆคนคนทั่วไปนั้นจะรัก นะครับรักสิ่งที่ในโลกดุนยานี้สิ่งที่เขาเคารพสิ่งที่เขาถือสิ่งที่ เป็นเป้าหมายของเขานั้นรักเหมือนกับรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือรักที่ให้ความสำคัญความรักในที่นี้พี่น้องครับคือรักอิจลาลันวะตะซีมัน รักที่ให้แสดงออกถึงความยิ่งใหญ่แสดงออกถึงความนอบน้อมถ่อมตน ในยุคอาหรับมุชริกูนอาหรับพี่น้องครับเขารักลาตมานาตอุซาและเจวิตอื่นๆที่รอบมักกะกะบะ สามร้อยหกสิบรูปเขารักสิ่งต่างๆเหล่านี้รักนะครับรักที่ บ่งบ่งบอกถึงความเทิดทูนบ่งบอกถึงความนอบน้อมถ่อมตนนะครับเคารพยกย่องรักคล้ายๆกับการรักอัลลอฮ์เขารู้จักอัลลอฮ์ไหมครับรักรู้จักอัลลอฮ์แต่เขารักนะครับเขานำความรักที่ความรักแบบนี้พี่น้องครับ ให้กับสิ่งที่เขาเคารพนับถือ ครับนั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นพี่น้องครับวัลลซีนะอามานูอาชัดดุฮุบบัลลิลลาห์ส่วนผู้ที่ศรัทธานั้นเขามอบความรักอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รักที่แสดงออกถึงอิจลาลันความยกย่องความเทิดทูนคำเคารพการบูชา นั้นให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในเรื่องของความรักนะครับที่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 มีความสมบูรณ์แบบความรักอันยิ่งใหญ่ที่เป็นเรื่องเฉพาะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือรักที่ให้ความยกย่องเคารพบูชานะครับในปัจจุบันนี้แน่นอนพี่น้องครับเราอาจจะบอกว่าเราไม่ได้รักไม่ได้เคารพสิ่งใดแต่พี่น้องครับ ความว่าเงินคือพระเจ้ามันก็จะเข้ามาพี่น้องครับใช่ไหมฮะคำว่างานคำว่าคน ครับมันจะเหมือนเป็นพระเจ้าเฟสมันครับมันจะแบ่งความรักที่เราอยู่บางครั้งเราละหมาด เราละหมาดพี่น้องครับงานเงินครับเรื่องราวต่างๆในโลกดุนยานี้มันเข้ามาขัดขวางทำให้เราไปจดจ่อโฟกัสขาดสมาธิที่จะเชื่อมโยงมอบความรักให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรฮะก็เพราะว่าเรานั้นโฟกัสเหมือนกับว่างานเงินคนนั้นบันดาลให้เราได้มีความสุขได้บันดาลความสำเร็จให้กับเราได้บันดาลให้เรามีความสุขเราอยู่กับเฟซมีความสุขเราอยู่กับงานอยู่กับเงินแล้วมีความสุขมันทำให้สิ่งนี้นั้นแบ่งเบียดนะครับเบียดความรักที่จะต้องให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่ง เงินทองความสุขทั้งหมดเลยนั้นอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่เพียงผู้เดียวพี่น้องครับนั่นคือเรื่องจริงนั้นวิธีที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้กลับมาใช้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จนะครับ สุขแล้วก็สำเร็จไม่ใช่เราสำเร็จก่อนที่จะสุขสุขตั้งแต่เริ่มทำอิบาดะห์สุขเริ่มที่จะทำความดีสุขในการใช้ชีวิตสุขตั้งแต่ตื่นนอนมาสุขตั้งแต่ทำความดีในทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือให้เราได้ขมวดปมว่าในสิ่งที่ทำเป็นอิบาดะห์ถ้าเป็นอิบาดะห์เป็นความดีแล้วต้องใส่ความรักเข้าไปรักรักเพราะรักอัลลอฮ์ครับรักพระองค์จึงละหมาดรักพระองค์จึงทำความดีทำความดีเพื่อให้พระองค์ทรงรักทรงพอพระทัยเราเราฟังศาสนาเราแบ่งปันเรื่องศาสนาเราแชร์เรื่องของศาสนาเราแบ่งปันเรื่องของศาสนาเพราะว่าเรารักอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทรงใช้เรารักอัลลอฮ์เราทำความดีเราทำดีกับลูกเราทำความดีกับสามีกับภรรยาเราก็เพราะเรารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึง ทำดีพี่น้องครับนั่นความรักแบบนี้นั้นจะเป็นความเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่เป็นความรักที่สร้างความแตกต่างในวิถีชีวิตของเราเป็นความรักที่มันเหือดแห้งไปจากตัวเราใช่ไหมครับที่เราสังเกตได้จากเราที่เราละหมาดแล้วเราขาดความสุขก็เพราะว่าจิ๊กซอว์ตัวนี้พี่น้องครับกลับมาใส่ใจพี่น้องครับใส่ใจให้เกิดความรักนะให้ให้ให้มีหลักหลักหลักคิดหลักเชื่อที่พื้นฐานของการอิบาดะห์นะครับพื้นฐานของอิบาดะห์ก็คือว่าฮุบบุลลอฮ์รักครับต้องมีรักรักอัลลอฮ์สองซุลลุนตามนฮุบบนตามนวะซุลลุนตามนพื้นฐานของอิบาดะห์พี่น้องครับ พื้นฐานอิบาดะห์ที่จะที่จะสร้างความแตกต่างหนึ่งในนั้นคือหนึ่งฮุบบนตามนรักอย่างสุดหัวใจรัก ผู้ที่เป็นเจ้าของอิบาดะห์รักของผู้ที่เราทำอิบาดะห์นั้นเพื่อเพื่อใครคือเพื่ออัลลอฮ์สองซุลลุนตามนก็คือว่าเรานั้นไร้ค่าเรานั้นนอบน้อมเราถ่อมตนเราต้องอาศัยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชีวิตของเรานั้นขาดอัลลอฮ์ไม่ได้ชีวิตเรานั้นต้องอาศัยอัลลอฮ์ครับ เงินทักบาทสักบาทหนึ่งเราไม่สามารถที่จะหาได้ข้าวสักเม็ดหนึ่งเราไม่สามารถที่จะทานได้นะครับชีวิตเราไม่สามารถที่จะมีชีวิตรอดอยู่ได้นะครับ นอกจากต้องอาศัยอัลลอฮ์เห็นไหมฮะนั่นคูชัวคำว่าคูชัวนะฮะคูชัวก็คือซุลลุนตามนนะครับคือนอบน้อมถ่อมตนเหมือนเรานั้นไร้ไร้ค่าเราต้องอาศัยอัลลอฮ์เราเกรงกลัวอัลลอฮ์ นั้นสองสิ่งนี้คู่กันนั่นคือเป็น คำว่ามันเป็นจิ๊กซอว์คำว่าอิบาดะห์อิบาดะห์ประกอบอิบาดะห์ขึ้นมาได้นั้นจะมีจิ๊กซอว์สองส่วนนี้ก็คือซุลลุนตามนก็คือคูชัวนั่นแหละฮะความนอบน้อมถ่อมตนการที่เรานั้นไร้ค่าสองฮุบบนตามนความรักอันสมบูรณ์แบบสองสิ่งนี้จิ๊กซอว์สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่จะแปรเปลี่ยนแปรเปลี่ยนอิบาดะห์ที่เราทำความดีที่เราทำจะทำให้เรานั้นมีความสุขแล้วเริ่มแต่มีความสุขนะครับความสุขที่เราได้สัมผัสแล้วนะครับสัมผัสความสุขความสุขสวรรค์จำลองนั้นเป็นอย่างไรที่ในโลกในดุนยานี้ในโลกดุนยานี้เราสามารถความสุขสัมผัสกับความสุขได้แล้วและความสุขนี้ยังส่งผลให้เราให้เราพบกับความสุขที่ยิ่งใหญ่นั่นคืออะไรฮะฟะมันซุฮซิฮะอานินนารวะอุดคลันญันนะฮ์ฟะกอดฟาซ บุคคลใดก็ตามที่เขารอดจากนรกและเข้าสวรรค์นั่นคือ นั่นคือชัยชนะนั่นคือความสุขที่มีความยิ่งใหญ่แต่เราไม่ต้องรอไปถึงสุขในขณะนั้นพี่น้องครับเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วอัลลอฮ์ต้องการให้เราได้สัมผัสกับความสุขก่อนที่จะไปเจอความสุขอันยิ่งใหญ่ความสุขอันเล็กน้อยในโลกดุนยานี้เราก็สามารถที่จะได้แล้วความสุขเล็กน้อยจริงอยู่ของคนทั่วๆไปแต่ สำหรับเราแต่ความสุขหลายคนที่เราว่าเล็กน้อยนี้พี่น้องครับที่ท่านนบีได้รับในโลกดุนยานี้ที่บรรดาซอฮาบะห์ได้รับในโลกดุนยานี้มันเป็นความสุขที่แม้แต่ราชาก็ต้องอิจฉาพี่น้องครับก็ต้องอิจฉาเพราะเป็นความสุขที่เป็นความสุขเป็นความอิ่มเอิบเป็นความชื่นอกเป็นความชื่นใจเป็นความสุขที่ก่อเกิดจากหัวใจความสุขที่เราผูกอยู่กับละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือประเด็นที่มีความสำคัญประเด็นที่เราอาจจะหลงหลงประเด็นกันว่าจริงๆแล้วนั้นความ ความจริงก็คือ ความสุขนี้ก่อให้เกิดความสำเร็จ ความสุขก่อให้เกิดความสำเร็จนะครับการอิบาดะห์นะเราเริ่มมีความสุขตั้งแต่เริ่มอิบาดะห์ไม่ใช่ละหมาดแล้วจึงมีความสุขแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มคิดจะทำละหมาดเราก็มีความสุขแล้วนั่นคือประเด็นที่มีความสำคัญอย่ารอให้สำเร็จก่อนและมีความสุขมันเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่มันไม่ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้อย่างจริงจังและได้อย่างถาวรครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับว่าให้เราได้เจอความสุขก่อนความสำเร็จเพราะยิ่งสุขมันยิ่งก่อให้เกิดความสำเร็จอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์